เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัตร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยาย ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
ปุถุชนยังต้องมีกิเลส ยังต้องมีโลภะหรือราคะโทสะและโมหะ คือยังโลภโกรธหลงด้วยกัน แต่ในบรรดาปุถุชนผู้มีกิเลสนั้น ก็ยังแบ่งออกเป็นปุถุชนคนดี และปุถุชนคนชั่ว ปุถุชนคนดีนั้นที่ท่านเรียกว่ากัลยาณปุถุชน คือผู้ที่แม้ยังมีกิเลสแต่ก็บางเบา ไม่มีกิเลสหยาบหนา เช่นปุถุชนคนชั่ว ผู้มาบริหารจิต คือผู้ปรารถนาจะอบรม บ่มนิสัยจิตใจ ตนเองให้เป็นคนดี คือมุ่งมั่นจะขัดเกลากิเลสให้บางเบา ให้โลภน้อย โกรธน้อย หลงน้อย นับว่าเป็นผู้มีปัญญาในระดับที่อาจช่วยตนเองให้เป็นคนดีได้ ตรงกันข้ามกับผู้ไม่สนใจจะขัดเกลากิเลสเสียเลย ดำรงชีวิตอยู่อย่างไม่รู้ว่าในใจตนมีศัตรูสำคัญ คือกิเลสปกครองอยู่ ความจริงเป็นเช่นนี้ มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ไม่ได้มีความรับรู้ว่าตนเป็นผู้มีกิเลส คิดไปพูดไปทำไป อย่างปราศจากสติ ปราศจากความรับรู้อารมณ์ในจิตใจตน โลภก็โลภไป อย่างไม่มีสติรู้ว่าตนมีความโลภ โกรธก็โกรธไป อย่างไม่มีสติรู้ว่าตนมีความโกรธ หลงก็หลงไป อย่างไม่มีสติรู้ว่าตนมีความหลง เมื่อไม่มีสติรู้อารมณ์ดังกล่าว ไม่รู้จักกิเลส ก็ย่อมไม่มีความคิดที่จะพยายามขจัดให้ลดน้อยลง ปล่อยให้เป็นอยู่อย่างไม่รู้เรื่องรู้ราว อันกิเลสทั้งสามกองสำคัญนี้ แม้จะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อาจเพิ่มพันธุ์แผ่ขยายได้ แต่ก็เหมือนสิ่งมีชีวิตอาจแผ่ขยายได้ และอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าสิ่งมีชีวิต เพียงแต่ว่าไม่อาจเห็นกันได้ด้วยสายตา แต่ถ้ามีสติใช้ตาใจดูย่อมเห็นได้ ย่อมสามารถทำให้ลดน้อยลงได้ และแม้ถึงจะพยายามทำให้หมดอย่างสิ้นเชิงก็ย่อมทำได้ พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกเป็นอันมาก ได้เป็นแบบอย่างอยู่แล้ว อันความทุกโศกเดือดร้อน ไม่ว่ามากไม่ว่าน้อยที่ต่างพากันได้รับอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้เกิดจากอะไรอื่น ไม่ได้เกิดจากผู้ใดที่ไหน แต่เกิดจากกิเลสในใจตนเท่านั้น กิเลสในใจผู้ใดก็เป็นเหตุแห่งความทุกข์นานาประการของผู้นั้น ลักษณะสามคืออนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่เที่ยงความทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป และอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ไม่อยู่ใต้อำนาจบังคับบัญชา ไม่เป็นไปตามความปรารถนาต้องการของผู้ใด ก็ล้วนเกิดจากอำนาจของกิเลสทั้งสิ้น กิเลสในใจที่ปรุงแต่งให้เป็นไป ให้เห็นไปว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นของทนอยู่ไม่ได้ เป็นของไม่อยู่ใต้อำนาจของความปรารถนาต้องการ ท่านสอนให้พิจารณาลักษณะสามอัน เป็นสัจจะนี้ เพื่อให้กิเลสในใจลดน้อยลง มีความไม่ยึดมั่น ถือมั่นเพียงใด กิเลสก็จะลดน้อยลงเพียงนั้น และเมื่อเห็นว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาเพียงใด ความยึดถือมั่นก็ย่อมลดน้อยลงเพียงนั้น จะโลภจะโกรธจะหลงไปด้วยเหตุใด ในเมื่อสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาต้องการก็ตาม ที่ไม่น่าใคร่ไม่น่าปรารถนาต้องการก็ตาม ล้วนจะต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ไม่เป็นไปตามความปรารถนาต้องการของผู้ใดทั้งสิ้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะโลภอยากได้มาก็ไม่ยั่งยืน จะโกรธแค้นขัดเคือง ที่ไม่สมปรารถนาก็ไม่ยั่งยืน จะหลงไหลวุ่นวายในเรื่องใดสิ่งใดก็ไม่ยั่งยืน กิเลสในใจตนนั่นเองจะทำให้เห็นความไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้ และความไม่เป็นไปดังปรารถนาต้องการถนัดชัดแจ้ง สำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อเห็นความไม่เที่ยงไม่ได้ดังใจแล้ว ก็หาได้มีสติกำหนดให้รู้ไม่ว่านั่นเป็นลักษณะสามที่เป็นสัจจะ แต่เมื่อเห็นความไม่เที่ยงความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง และไม่เป็นไปดังปรารถนาแล้ว ก็กลับเพิ่มกิเลสในใจตนให้ยิ่งขึ้น เกิดความโกรธ ความหลง และความมุมานะด้วยความโลภยิ่งขึ้น กิเลสกับสติปัญญาจึงเหมือนสีดำกับสีขาว หรือเหมือนคนตาบอดสีขณะที่ผู้มองลักษณะสามด้วยสติด้วยปัญญา เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้ว เกิดความคลายยึดถือ คลายโลภ คลายโกรธ คลายหลง แต่ผู้มองลักษณะสามด้วยกิเลสแท้ๆ ไม่ประกอบด้วยสติและปัญญาเลย เมื่อเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ก็จะเป็นดังกล่าวแล้วข้างต้น กิเลสจะลุกโพลงเพิ่มพูนขยายตัวยิ่งขึ้น และเมื่อเป็นเช่นนี้อยู่ทุกเวลานาที จะไม่ควรกลัวกิเลส จะไม่ควรพยายามใช้สติปัญญา ก็หาใช่วิสัยของผู้มาบริหารจิตแล